สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดต ต้น องุ่นที่ปลูกไว้นะครับ ที่บ้านปลูกไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา สี่ สามเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็องุ่นแตกยอดเดินยอดได้ดีพอสมควรนะครับ ก็ปลูกด้วยกัน สี่ต้นลงกระถาง อยู่ในกระถางสองต้นและลงดินสองต้นนะครับ เป็นพันธุ์ไว้มะละกาสองต้น และพันธุ์แบ็คโอปอ แบ็คโอปอสองต้นนะครับ ดูครับดูครับ ไม่รู้ว่ามันงามได้มาตรฐานหรือไม่ครับ ยอดก็เดินอยู่นะครับ ก็เดินยอดดีอยู่นะครับ ฝนก็ตกลงมา ก็ปรากฏว่ายังไม่มีเชื้อราเท่าไหร่ เชื้อราก็ยังไม่มีมารบกวนพวกแมลงต่างๆ ก็ดูอยู่ดีอยู่นะครับ สำหรับปุ๋ยที่ใส่ ปุ๋ยที่ใส่ก็ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ผสมแกลบ ปุ๋ยคอก ผสมแกลบแล้วก็ มาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ลองเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ดู สลับกัน นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่สลับกัน นะครับ ดู แต่ ที่ปรากฏการเห็นอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ต้นที่ลงดินสองต้น นะครับ ไม่งามเท่าต้นที่ลงในกระถาง นะครับ อันนี้ลงในกระถางนะครับ ลงในกระถางจะเดินจะแตกจะงามกว่า นะครับ ไอ้ที่ลงดินก็ใส่ดินใส่ปุ๋ยใส่อะไรเหมือนกันนะ แต่ไม่ค่อยลง แต่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ การแตกยอดไม่ไม่ ไม่เท่าต้นที่ลงดิน ไอ้ที่อยู่ในกระถาง นะครับ เท่าที่ศึกษา อายุขององุ่น ก็แปดเดือน ก็เป็นอันว่า ประมาณเดือนกันยาปลายปีหกสี่นี่นะครับ ก็คงจะเริ่ม นะครับ ตัดแต่งกิ่งงด ตัดกิ่งงดน้ำ แล้วก็ จะปล่อยให้เขา แตก ช่อ แตกยอดออกลูก นะครับคอยดูว่าจะเป็นไปตาม กำหนดการ หรือทฤษฎีนะอ่านแต่ดูแต่ในทฤษฎี ไม่เคยปฏิบัติสักทีดูแต่อ่านหนังสือบ้างดูหนังสือ YouTube บ้างเห็น เขาบอกว่าปลูกกับบ้านก็ได้กินมันก็ลองมันลองดู นะครับ ก็เดี๋ยวจะรายงานผลการปลูกให้ ชาว พี่น้องได้รับทราบ กันอีกครั้งนะครับ ว่าผลจะเป็นประการใดขอบคุณมากครับ